สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง top lane กันนะเกมนี้เป็น Qiyana top lane เจอกับกากัสที่ top lane ฮะเลเวลหนึ่งฮะ ฝั่งสีฟ้าก็มาแกล้งป่าที่ฝั่งสีแดงฮะกากัสน่าจะ E ใส่ไปแล้วก็ไล่ตีใส่ทารอนนะ Qiyana นะช่วงนี้เราไม่ค่อยได้เห็นฮะและยิ่ง top lane นี่โอกาสน้อยมากที่จะได้เห็นนะเกมนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเออเจอกากัสก็ อืมน่าจะฟาร์มฟาร์มได้แหละเออแต่ว่าถ้าฆ่าถ้า kill เนี่ยอาจจะยากครับกากัสกด E มาโดน minion นะ Qiyana กด auto ใส่ไป โอ้เลเวลสองพอดีฮะว้าว ส่วน mid lane นะเป็นอาเซียเจอกับทาริยาฮะ jungle นะเป็นทารอนเจอกับจาวานะทารอนฟาร์มช้ากว่านิดนึงครับเพราะว่าโดนแกล้งในป่าไปส่วน bot lane นะเป็นไคซาจันน่าเจอกับมิฟอร์จูนอาริสตาฮะอ้าวจันน่าก็เคาน์เตอร์อลิสตานะถ้าเซียนเซียนนี่เคาน์เตอร์ยับเลยฮะแล้วจังหวะนี้ top lane อู้ นะครับต้องแฟดหลบอะ แลกแฟดกันไหมอะ wave ของ Qiyana ค่อนข้างดีอยู่อะแล้วเลเวลสามพอดี เขาเล่นแบบเอาเรื่องจัดเลยนะ ส่วนตรงนี้ น่าจะมีประเด็นกันหรือเปล่าว่าอลิสตาโมใส่ไคซาไปพร้อมกับจาวาน อี คิว ไคซาต้องแฟดหนีก่อนนะมีฟอร์จูนไล่ตีสายไป ไอ้ย่ามาด้วยฮะสีแดงเลยต้องถอยก่อน กลายเป็น Qiyana ที่ ดูจะโอเคกว่านะสำหรับ top lane นะกด อี คิว ใส่เข้าไปอะ เอาไล่ตีใส่กากัสดูรัวฮะกากัสนี่คือต้องหนีอย่างเดียวฮะส่วนตรงนี้นี่บวกกันไม่หยุดฮะมีการ teleport มาเติมเพิ่มของทางทาริยาจาวานโดน อ่าจันน่าฆ่าไปแล้วฮะ โอ้ทาริยาตัวแม่ง damage โคตรน้อยเลยอลิสตาพยายามจะมาช่วยเพื่อนนะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้อะโดนไคสาไล่ตีฟรีโอเคแตกพ่ายอะที่ฝั่งสีฟ้าฮะส่วน top lane Qiyana level สี่เข้าไปคุกวงในใส่กาการ์ดพร้อมกับไล่ auto ฮะ mana ไม่พอกด Q แต่ว่ายังมี auto ฮะ ว้าว เล่นได้นะแต่ว่าเล่นยากอะสำหรับ Qiyana top lane เอออันนี้เขาน่าจะเป็น main นะ กาการนี่เขายืนเหมือนป่าอยู่ใกล้ๆเลยนะ <laughs> เขายืนแบบทำทรงเหมือนมีคนซ้อนอยู่เลยฮะ เริ่มมาละกากัสเริ่มมาละโตใส่รัวๆกด skill W ใส่ไป Qiyana ติดคอนเป็นที่เรียบร้อยชิบหายแล้วสำหรับกากัสยังกด E ใส่เขาอีกฮะ <laughs> นิ่งฮะ เอายังไงดีฮะสำหรับกากัสฮะโดนไปสองตัวแล้วนะ เออคือ ถ้าเทียบ damage กันจริงๆเนี่ยสู้ไม่ได้เลยกากัส ยังยังไม่ไหวนะ อาจจะต้องแซวๆแล้วก็หนีแซวๆแล้วก็หนีแต่ว่า Qiyana มันตามได้ไงตอนกากัสหนี Qiyana สามารถกด E กดอะไรตามได้อะแล้วไล่ auto ใส่กลายเป็น trade เท่ากันตลอดเลย เลเวลเจ็ดฮะเขาใช้จังหวะที่ตัวเองเลเวลนำบ่อยมากๆนะ ตอนแรกก็เลเวลสองฮะแล้วก็ trade ใส่กากัสไป อืมใช้ timing level แบบดีมากๆเลย ว้าว โอ้กากัดอะ ulti ผลัก Qiyana ออกไปฮะ ตรงนี้ทารอนฮะโดนจาวานดัก knock up ไปแล้วจาวานเลเวลหกฮะยังดีที่มีจันน่ามาซ้อนฮะกด ulti ข้อไปทารอนแฟดหลบสวยงามมากๆกลายเป็นจันน่าที่อยู่ในดงฮะต้องกด heal แล้วพยายาม dodge ถ้าจาวานแฟดไปไล่ auto ใส่ โอเคมีลิสตาทายาตันชายแฟดมา knock up ใส่ทารอนทารอนกด E หนีได้ฮะ แล้วกากัด อะยังไงดีโป้เข้าไป ผมจัดแล้วมี ulti ด้วยนะปา ulti ใส่ Qiyana ต้องกดแฟดนี้ก่อนน่ะ ว้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยกากัด <laughs> เขาจะ E แฟดเข้ามาแต่ว่าไทย่าไอ้ Qiyana หลุดระยะไป ส่วน top lane นะ อุ้ยแรงอยู่ เลเวลเก้าแรงอุ้ยกากัดตันใจแฟดใส่เลยฮะอะไรวะน่ะ ปลาถังโอ้โหย ย่า หืม Qiyana ได้ย่ามาฮะ สวยงามจัดเลย เนี่ยกากาเขาก็เปรี้ยวซ่าใช้ได้นะ <laughs> เขาก็สู้สุดใจเหมือนกันนะ ส่วนบอลเลนะไคสาโดนอลิสตาเข้ามาโมงแล้วก็ทุบใส่ปลายมิดฟอร์จูน auto ใส่รัวๆอลิสตาแทงป้อมให้อุ้ย เจอจุดสองห้อยลอยไปพอดีครับเมื่อกี้นี้ ห่างสองเวลแล้วตอนนี้กากัด แล้วก็ได้เป็น Rod of Ages ช้าด้วยนะเขาจะขึ้น Rod of Ages ใช่ไหม ปิดเลนใส่ไปฮะ Qiyana ก็ไปเดินฮะ น่าจะเจอจาวาน อืมถ้าฆ่าจาวานได้นี่แจ๋วเลยฮะจาวาน อี คิว แทงหนีออกไปทายากด ulti มาเติมเพิ่มเช่นกันนะ นัวเนียกันแล้วตรงนี้ Qiyana ตันใจกด ulti ใส่จาวานแล้วติดคอนเป็นที่เรียบร้อยพยายามจะ burst damage ใส่จาวานแล้วกด E หลบ อี คิว ของจาวานมาได้แต่ว่าโดนกากันเข้ามาคุกวงในใส่ตรงนี้ทารอนยังไงโอ้โหแล้วจาวานไม่ตายแค่อาเซียมาเติมเพิ่มสวยอุ้ยแฟดหลบดี อ้าวโอ้ทารอนนะหลบ E ของกากัสมาได้ มาละอาเซียฮะเมื่อกี้ได้ shutdown ไปด้วยฮะ Qiyana ก็ rotate มาที่ bot lane ฮะกากัสก็ตามมาเช่นกัน ตับเลนกันไปเรื่อยฮะ อ้าว โอ้ <laughs> กากัสโอ้ชี้โคตรแรง จาวานก็เล่นดีนะหลายครั้งเขาแบบ space จัดเลยแล้ว Qiyana หิวจัดๆนะโอ้โห ไม่ตายอีกแล้วเหรอจาวาน ไอซ่ากด skill W โดนจาวานไปสวยงามจัดๆนะ top lane ก็จะมีการได้กันเช่นกันนะตรงนี้น่าจะโอ้ โดนปลาถังใส่ไปอะ ว้าว สอง assassin นะอยู่ด้วยกันนะฮะ damage burst นี่คือแบบ แรงมากๆ ดูจากรูปเกมตอนนี้ฮะการเงินเนี่ยไม่ได้ห่างกันมากนะแต่ว่าทีมฝั่งสีแดงดูจะได้เปรียบกว่าประมาณหนึ่งฮะที่ฝั่งสีฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวแบบ combo กันนะจาวานมิสฟอร์จูนอลิสตาอะไรเงี้ยมันตัวต่อ combo กันอืมส่วนทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ยเป็น assassin สองตัวฮะ ก็จะแบบเรื่องดักจับเรื่อง damage burst นี่ไว้ใจได้ฮะ แต่ก็ประมาทไม่ได้นะทีมฝั่งสีฟ้า ถ้าเขา combo ติดนี่ก็แรงอยู่เหมือนกันนะ แต่มันมีตัวออกหมดเลยไง ตัวออกแทบทุกตัวเลยออกจากวงของจาวานอ่ะ เปิดลิฟต์เอาป้อมกลางกันนะ อาเซียตีฟรีจาวานกด อี คิว แทงใส่แล้วก็ขึ้นลิฟต์ฮะแต่ว่าโดนตีตายฮะลิฟต์ต้องตัดใจกด ulti สวนเลยฮะ <laughs> ว้าว น่าจะได้นะ โอเคแฟต ส่วนตรงนี้ยังไงเดียลิสตามาทำอะไรตรงนี้ฮะ อืม โอ้รอดด้วยฮะลิสตาแล้วพี่ฟอร์จูนกด ulti ยัดหน้าใส่ไคสาไปฮะ มิดฟอร์จูนนะดันป้อมกลางอยู่คนเดียวอยู่ลำพังฮะทารอนกับจันน่าโผล่มาแล้วทารอนกดแฟดเข้าไปคุบวงในอลิสตากด knock up ใส่ทารอนไว้ได้ฮะทำให้มิดฟอร์จูน ไม่โดนทารอนเข้าไปคุบวงในฮะไคสากด skill W โดนทาริยาไปพร้อมกับคิเลนซิงเข้ามาทารอนปีนกำแพงมากด Q ใส่อลิสตานิ่งไปแล้วฮะจันน่า knock up ใส่ทาริยาสวยจัดๆอ่ะ โอ้แม่น่าเสียดายนะจาวานตอนแรกมาดีๆอะกลายเป็น เกมมันไหลอะทารอนตอนนี้เลเวลนำละ แล้วดัก knock up ใส่ไปอือหือเปียวซ่าจัดโอเคสวยงามอะโอ้โหจันน่า knock up โดนไปสามตัว อาเซียเข้ามาคุบวงในเพราะว่ากดแฟดใส่แต่ทีมฝั่งสีฟ้าก็แฟดหลบเช่นกันนะเย็ดเค แบบ เอาเรื่องจัดเลยนะ แต่ละคน เดินมาที่ bot lane นะ Qiyana เจอกับทาริยา ปาหินใส่ โคตรเบาเลยนะทาริยาตัวมัน กูดาวมันมารัวเลยวะ โอเคกด R ตามอุ้ยต้องแฟดหนีก่อนเลย โอ้โหแล้วทีมฝั่งสีฟ้าเห็นว่าทีมฝั่งสีแดงอยู่ข้างล่างกันเยอะฮะตัดสินใจเปิด object แล้วมีไทยา teleport มาฮะ ฝั่งสีฟ้าถอยก่อน damage ช้าไปนิดหนึ่งอ่ะ ไม่มี ดี พี เอส นะ อืมแล้วทีมฝั่งสีแดงจะ turn เลยฮะสวนเลยเพราะว่ามีฟอร์จูนตายไปแล้ว ไม่แย่นะไทยาไม่มี ulti ด้วย ลองดูไม่เสียหายฮะส่วน Qiyana ก็มาโซนพื้นที่ไว้ฮะ หามุมแล้วหามุมแล้ว อืม น่าจะใหญ่นะไฟตรงนี้ ว้าว <laughs> ดอกไม้เกิดอะ โอ้ ตายให้เขาตีดอกไม้อะ เกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างสเปซสปะอะ เออหลายไฟนี่สเปซสปะมากฮะ คือมันเป็น assassin สองตัวไง มันก็เลยต้องแบบ เล่นแยกๆเล่นแบบห่างๆอ่ะแล้วหามุมเอาเออ ส่วนอาเซียก็ ทำหน้าที่ฮะทำหน้าที่เหล่าป้อมเหล่าลายพายรอ teleport ไปเติมฮะส่วนที่ฝั่งสีฟ้าก็อยากออเพราะว่าตัวเป็น team fight ฮะตัวเป็น comp team fight อยากอออยาก fight มา fight มังกรตัวนี้ ไม่น่าจะอยากปล่อยกันนะ แต่ทีมฝั่งสีแดง ถ้า fight ตรงๆเนี่ยน่าจะยากอ่ะอาจจะ space ให้อาเซียเหลาป้อมก็ได้อะ มาละ Qiyana อยู่ไหน Qiyana อยู่ฝั่งนี้ฮะแล้วทารอนกระโดดมาโชเดใส่มิดฟอร์จูนแล้วเหมือนจะ burn มิดฟอร์จูนหายหรือเปล่าวะไม่หายเลยเหลือหนึ่งไทยะเออ Qiyana ต้องมาปิดต่อฮะ ปล่อยมังกรได้ขอ fight ฮะ ว้าว แพ้กันไปหนึ่งต่อหนึ่งแต่ว่าเสียมังกรนะ เออ fight ตรงๆยากไง อาเซียแรงก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่มีตัวค้ำให้แบบให้ได้ตีให้ได้ทำ damage ใส่ป้อมคืนนะก็ยังดีนะ มิดฟอร์จูน fight เมื่อกี้ไม่มีแฟดนะถ้ามีแฟดน่าจะเล่นได้อยู่ ว้าว knock up โดนไปสามตัวแบบสวยๆพร้อมกับมีไทย่ามา combo ต่อโดนไปสองฮะโอ้โหเยจาวันโคตรแบก โอ้โหไทย่าอือหือสวยงาม โอ้โอ้ ดูเขาเล่นเดจาวัน เออ โอ้ อย่าโคตรแบก ตรงนี้ยังไงดีโอ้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  อลิซาแฟดมา knock up สายจันหน้า ไฟมันเละเทะจัดเลยอ่ะโอ้กากัดแฟด E ใส่โอ้โหแล้ว Qiyana มาทางด้านหลัง ulti โดนไป สามถึงสี่ ตัวแต่ว่าเพื่อนตาม damage ไม่ได้อะอาเซียไม่อยู่ fight เมื่อกี้นี้แต่วางครับคู่คนนายโดนอาเซียทิ่มหน้าหงายไปฮะแล้วดูอาเซียดิคลิกขวารัวๆเอ็ดเค อุ้ย มาดูใหม่การ fight เมื่อกี้นี้ คือเป็น fight ใหญ่นะน่าจะต่อฝาโลงแล้วหรือเปล่า อาริสตาเสียแฟดให้กับจันน่าพยายามจะเข้ามาแบบ knock up กลับอะแต่ว่าจันน่ามันมันวิ่งเร็วหรือเปล่า อืมอาการเลยต้องเข้ามาลึกฮะแล้วดู Qiyana มาทางด้านหลังสี่ตัวเย็ดแค่ นี่ฟอร์จูนเหมือนจะตีไม่ได้อะมันติดทหารนะ ไอ้กด Q มันไม่ชิ่งไปโดนอาเซียด้วยเมื่อกี้นี้ไม่งั้นน่าจะฆ่าอาเซียได้ ปุ่มมันไม่ชิ่งอะ ว้าว ติโดนไปสี่ตัวฮะแม่เจ้า มาฮะทีมฝั่งสีแดงฮะหลังจากไฟชนะได้บารอนก็มาถ่ายป้อมมาใช้ buff บารอนนั่นเองนะส่วนชัยย่าก็ไปเหลาป้อมบนฮะป้อมนี้นี่เขาคุยกันมานานแล้วนะ เพิ่งได้ฮะ มี buff บารอนก็เหลาป้อมเหลาอะไรกันไปอะตอนนี้อาเซียกับ Qiyana เลเวลสิบหกเป็นที่เรียบร้อยอะทารอนเลเวลสิบเจ็ดนะแม่เจ้า เวลมันไวกันทางวะ จาวานก็หามุมอะ ส่วน Qiyana ก็แอบพุ่มแอบอะไรไปอาริซาโมงใส่ Qiyana ไปพร้อมกับมีไทยามาเติมต่อไทยากด ulti ใส่ โอเค อุ้ยแล้วตรงนี้ ไปกากัดแตกพ่ายเอ่ย โอ้ทารอน อู้ เหี้ย ulti ปาดไปสองตัวหายไปเลยอาเซียเข้ามาคุกวงในพร้อมกับผลักจาวานออกไปจาวานกดแฟดแต่ว่าไม่น่ารอดหรือเปล่า แทงแทง ว้าว จีจีเป็นที่เรียบร้อยฮะ โดนไฟตรงนี้ไปฮะเรียบร้อยเลยแตกสลาย นะมันเป็นไฟต่อฝาโลงแล้วเพราะว่ามัน late game แล้วแล้วมัน fight ใหญ่แพ้ก็ เรียบร้อยเลยฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ